สวัสดีครับท่านผู้ชม หัวครับแอดพงพารวยคือเก่าครับ มื้อนี้แอดมี เลข สูตรของแอดสูตรคำนวณของแอดมา ฝาก ตอนพี่ตอนน้อง เป็นแนวทาง ใกล้มื้อใกล้เว็นนะท่านผู้ชมเหลืออีกสองมื้อ นี่ก็ออกแล้ว แอดก็ คิดอยู่โดนเติบ เลขสูตร ก็ลงโตแล้วก็เลยลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เดี๋ยวอาจจะลงให้ สิบหก ทับ เก้า ทับหกแปด โอ้ กระดาษก็เปียกเนี่ย ท่านผู้ชม เลขสูตรคำนวณเลขแอด วันนี้แอด เฮ็ดหลายสูตรกัน มาตัวนี้คือเก่าท่านผู้ชม เด่น เด่นเก้า สายวิ่งสายลูดก็ จัดไปเด้อท่านผู้ชม วิ่งเก้ารูดเก้า งวดนี้ จับคู่ จับคู่ เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด สี่คู่คือเก่าท่านผู้ชมงวดนี้ สี่คู่เหมือนเดิม ตัวเจาะเดี๋ยวแอดจะตัวเจาะให้ เดือนมันจักหน่อย สามตัว สอง เก้า สาม ห้า เก้า เจ็ด สามตัวสองเก้าสาม ห้าเก้าเจ็ด ก็อย่าลืมหกประตูเด้อท่านผู้ชม คือเก่า งวดที่แล้วก็มาห้าหกสาม มันออกสามห้าหกท่านผู้ชม งวดที่แล้วตรงๆคือกันก็หกประตูคือกันเฮ็ดแบบเก่านี่ล่ะท่านผู้ชม ลางเที่ยมันก็สลับกันนะก็บ่แน่บ่นอน งวดงวดที่แล้วก็เข้าสามตัว งวดนี้สิบ่เข้าอีกบ่ท่านผู้ชม สูตรแอดนี่ ตัวเจาะสองตัว เก้าสาม เก้าเจ็ด คือเก่า เน้นสองคู่พิเศษ เป็นพิเศษตัวนั้นก็ตัวรองไปท่านผู้ชมไผงบหน่อยก็จัด นี่ล่ะสี่คู่นี่ท่านผู้ชมตัวเน้นก็สองคู่นี่แหละคือที่ปังปังคือเก่าล่ะท่านผู้ชมแตกสามตัวอีกคือเก่าล่ะงวดนี้แอดชอบส่วนตัวก็คือสามตัวนี้ท่านผู้ชม เน้นเป็นพิเศษ ชอบห้าเก้าเจ็ด มักหลายงวดนี้เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ล่ะไปบ้านนักแอดก็จัดเด้อขัดกับผ่านท่านผู้ชมนี่ก็มีเข้ามีหลุดแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชม ให้เป็นเพียงแนวทางแต่ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมตัดสินใจเอา ว่าสิมักนำบ่ตรงกันบ่ตรงกันก็จัดอัดหนักๆงวดนี้สายวิ่งก็วิ่งวิ่งเก้างบไผงบหลายก็รูดเก้าก็ได้ท่านผู้ชมงวดนี้แอดว่าน่าน่าจะมางวดนี้เก้าก็บ่มาหลายงวดน่าน่าจะมางวดนี้ล่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเน้นพิเศษ เน้นๆเก้าสามเก้าเจ็ดนี่ล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งใดแอดก็สิสรุปให้อีกเที่ยหนึ่ง เทื่อได้เลขมา เทื่อมีแนวทางเข้ามาอีก สำหรับเลขด่วนก็มื้อเลขออกนั่นล่ะท่านผู้ชม เลขด่วนแอดก็สิจัดให้คือเก่า เลขด่วน เลขด่วนนี่ก็บ่ค่อยพลาดปานใด สามสี่งวดมานี่พลาดน้อย เลขสวยอยู่งวดนี้แอดมักอยู่งวดนี้ มักหลักเก้างวดนี้ ท่านผู้ชมเฮ็ดเฮ็ดเป็นจั่งใด เน้นเก้า วิ่งเก้า สายวิ่งก็วิ่ง วิ่งเก้า คลิปนี้ก็ปังๆคือเก่าล่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี มั่นหมานเฮงๆปังๆ ไปจับลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบก็ได้เด้อท่านผู้ชม เผื่อมันมี เลขหลักเก้า จับตัวใดก็ได้ถ้ามันมีเก้า ถ้าบ่มีเก้าเจ็ดก็เอาเก้าอื่นก็ได้ แล้วแต่ท่านผู้ชมมัก คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ ให้มันหมานวันที่สิบหก มันหมานคือเก่าครับ ขอขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ